ชาอูหลงพร้อมดื่มทีพลัสโดยบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัดเดินหน้าสร้างความสนุกสดชื่นครั้งใหม่แบบเต็มพิกัด ด้วยกิจกรรมเอาใจคนรักชา รับหน้าร้อนเมืองไทย ในงาน TEA+ INTO THE SURPRISING WORLD เพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดชาอูหลงทีพลัสฮันนี่เลมอน อีกขั้นของชาอูหลงกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวที่หลายคนชื่นชอบ พร้อมแท็กทีมพรีเซนเตอร์หนุ่มสุดฮอตขวัญใจคนรุ่นใหม่ Jaylerr หรือ เจ เจ กฤษณภูมิ ร่วมจอยความสนุกแจกความสดใสและส่งต่อความอร่อยเซอร์ไพรส์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ของการดื่มชาอูหลงทีพลัสฮันนี่เลมอนแบบครบทุกมิติทั้งรูปรสกลิ่นและเสียงกันอย่างใกล้ชิด พร้อมประกาศตัวเติมเต็มความสดชื่นด้วยรสชาติจากใบชาอูหลงแท้ๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดขวดในแบบที่ต้องว้าว
ครับก็จริงๆวัตถุประสงค์หลักของวันนี้นะครับก็คือการเปิดตัวนะ T Plus อ่า Honey Lemon นะครับซึ่งก็เป็นรสใหม่ของเราซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวในเดือนนี้นะครับก็ T Plus ก็จุดเด่นของเราอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการอ่านำเสนอนะครับอ่าชาแท้นะครับชาชาแท้แล้วก็ชาอู่หลงนะครับที่ที่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยก็นี่ก็เป็นรสใหม่ของเรานะครับอ่า Honey Lemon ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบก็เชิญชวนให้ลองกันครับครับก็จริงๆผมว่าคุณเจเจนี่ก็จะเป็นเป็นตัวแทนที่ดีนะที่ผมว่าดีที่สุดแล้วล่ะของของเอ่อ T Plus Honey Lemon เพราะว่าคุณเจเจก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ก็มองหาอะไรที่เอ่อรสชาติดีด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยก็คิดว่าคุณเจเจเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วครับ
Okay, so T Plus from other brands, we have three unique points. One is that we li- deliver on real tea taste. We use hundred percent oolong real tea, uh, tea leaves, uh, to get the fruitfulness of the tea. And, and on top of that, uh, we try to use the expertise of, uh, R T D, ready to drink oolong tea, uh, which we have, we have been developing in Japan for forty years.
Okay, I'll translate the first point. Yeah. So เอ่อเอ่อจุดสำคัญอันแรกที่ทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่งนะคะ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีที่ของ Suntory อ่ะที่มีมามากกว่า สี่สิบ ปีอ่ะเราเป็น expertise เรามีความถนัดในเรื่องของการสกัดชาอูหลงนะคะ เพราะฉะนั้นชาอูหลงที่ลูกค้าได้ดื่มก็จะเป็นชาอูหลงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรสชาติที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นที่มีอยู่ในตลาดนะคะ โอเค second one.
Second point is on regarding the honey lemon flavor. On the lemon, we derive the, uh, flavor from many types of lemon, but we especially would like to promote on the Setouchi lemon, which is, uh, from Ippon. And, uh, this gives a mild and, uh, comfortable, uh, citrus flavor note.
อืมแล้วก็จุดเด่นที่สองนะคะ เราใช้เลมอนที่มาที่เรา import มาจากญี่ปุ่น ชื่อว่า Setouchi เลมอน ซึ่งรสชาติจะแตกต่างกับเลมอนแล้วก็มะนาวทั่วไป ก็คือจะให้ความหวานสดชื่นกลมกล่อมเป็นเปรี้ยวหวานลงตัวแบบพอดีค่ะ The third point.
Okay, third point is regarding the healthiness. Uh, this is a healthier choice product. Uh, we use four point six gram of sugar in hundred milliliter. And, and due to this is using oolong tea, uh, uniquely we have the natural substance O T T P.
อืมโอเค จุดหลักอันที่สามนะคะ ก็คือว่าในชาอูหลงทีพลัสฮันนี่เลมอนเรามีน้ำตาลน้อยถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นๆ แค่ สี่จุดหก กรัมต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ซึ่งถือว่าน้อยถ้าเที ที่เทียบในตลาดทั้งหมดค่ะ อันที่สองคือเรามีส่วนผสมของ โอ ที พี พี ซึ่งดีต่อสุขภาพ หาได้เฉพาะในชาอูหลงทีพลัสเท่านั้นค่ะ
Uh, so this will be accessible in any channel, convenience store, supermarket, hypermarket, also open trade. And we have two formats, four hundred, one four hundred ninety milliliter at twenty Thai baht and five hundred milliliter at twenty-five Thai baht.
ค่ะ ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ convenience store หรือว่าร้านโชห่วยต่างๆ ซื้อได้หมด มีทั้งหมด สอง ไซส์นะคะ ไซส์ที่เป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร ราคา ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ
เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าส่วนส่วนตัวเนี่ยก่อนที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเอ่อของ T Plus เนี่ยผมก็มีโอกาสได้ดื่มอยู่แล้วครับคือส่วนตัวผมชอบสูตรไม่มีน้ำตาลแล้วก็พอได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว T Plus แล้วพอได้ลองรสชาติใหม่ก็คือรสชาติ Honey Lemon เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันมันดีสำหรับสำหรับคนไทยมากๆที่เราจะได้ดื่มอะไรที่มันมีรสชาติที่ที่อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนรุ่นผมมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นทำงานหรือว่าเด็กใหม่ๆที่มองหาอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ขอฝากไว้นะครับผม T Plus Honey Lemon ครับอ่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าชาอูหลงมันจะขมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมการันตีเลยว่าไม่ขมแน่นอนครับแล้วก็ชาอูหลง T Plus เนี่ยเป็นชาแท้แล้วก็หอมมากๆครับผมรวมถึงรสชาติไม่ว่าจะเป็นอ่ามีทั้งรสกลมกล่อมมีทั้งแบบสูตรไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีทั้ง Honey Lemon ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับผมเนี่ยก็อยากให้ลองกันเยอะๆหาซื้อได้อ่าตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปแล้วก็ที่ทุกที่เลยครับผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะทั่วไป